สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommy Kook นะคะ วันนี้กุ๊กจะมาเปิดคลาส Flow โยคะ สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ โดยเราจะ movement ไปเรื่อยๆตามลมหายใจ พอเรา movement ไปเรื่อยๆตามลมหายใจ มันก็จะได้ในเรื่องของ cardio ด้วยเนาะ เน้นในเรื่องของการหายใจจะเราจะไม่กั้นหายใจเลยอ่ะคลาสนี้สามารถฝึกได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานโยคะมาบ้างแล้วนะคะ แต่ก็เป็นถือว่าเป็นคลาสที่ basic นะ ไม่ได้ยากมาก แต่ว่าเราต้องรู้ท่าของโยคะอ่ะในระดับหนึ่งก่อนที่เราจะมาฝึกอันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันก้มแล้วเงยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าเกิดทำไม่ได้ มีการก้มอะไรเยอะแล้วรู้สึกเรามึนศีรษะก็คือเลี่ยงอ่ะในในชั่วโมงในคลิปนี้ไปได้เลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะสำคัญมากๆคือกดกระดิ่งนะคะ จะได้แจ้งเตือนไปด้วยค่ะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งบนส้นเท้าแบบนี้นะคะ ให้วางเท้าลาบซึ่งบางคนอาจจะนั่งไม่ได้เพราะอาจจะมีปัญหาหัวเข่าหรือกล้ามเนื้อที่ตึงทั้งหมดตรงนี้นะคะ ตึงมาก เราก็จะใช้หมอนหรือบล็อกก็ได้นะคะ หมอนก็อาจจะใหญ่หน่อยเนาะค่ะ ใหญ่ไปก็ขาก็จะต้องกว้างขึ้นนะคะอ่ะอย่างนี้กุ๊กนั่งก็จะสบายมากขึ้นนะคะ เอาเท้าเก็บเข้าไปด้านในของหมอนนะคะ หรือว่าใครที่ยังนั่งบนหมอนไม่ได้นะคะ ก็นั่งไขว้ขาสุขาอาสนะได้เลยค่ะ ค่ะ ให้ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นหายใจเข้า คลาย หายใจออก หายใจเข้าค่ะ ปรับลมหายใจนะคะ และหายใจออก อีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้า และหายใจออก ยกแขนข้างซ้ายขึ้นหายใจเข้าค่ะ เอนตัวขวา หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกเปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกเปลี่ยน เราเน้นยืดสีข้างหรือว่าวอร์มสีข้างของเรานะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ และหายใจออกยืด หายใจเข้าและหายใจออก ค่ะ หายใจเข้าให้เหยียดแขน กางแขนออก หายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวา มือซ้ายจับที่ต้นขานะคะ มือขวาวางด้านหลัง หันไปด้านหลัง ยกกลับมาหายใจเข้าค่ะ และออก หายใจเข้า หายใจออก ใครไหวลองทำในเรื่องการหายใจอะค่ะ ตามกุ๊กนิดนึงนะคะ เข้าและออกเปลี่ยน ถ้าใครหายใจสั้น ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ หายใจปกติของเราได้เลย แต่จังหวะตรงไหนที่ควรออกนะคะ ก็ให้ปรับตามกุ๊ก ออก ค่ะหายใจเข้ากลับมาเหยียดแขนขึ้น ค่ะหายใจออกค่ะค่อยๆลดมือลงด้านหลังวางโดยให้ปลายนิ้วมือหันไปทางด้านหน้านะคะลักษณะนี้นะ เราจะยืดส่วนด้านบนของเท้านะคะหายใจเข้ายืดอกหายใจออกค่อยๆยกเข่าให้สูงขึ้น ไม่ยกก้นนะคะหายใจเข้าวางดึงตัวกลับมา หายใจออกค่ะยกเข่าลอยขึ้น หายใจเข้า หายใจออก จะตึงๆบริเวณหลังเท้าตรงนี้นะคะหายใจเข้า และหายใจออกยืดอกไว้ หายใจเข้า และหายใจออก ค่ะหายใจเข้าค่ะเหยียดแขนขึ้น หายใจออกพับตัวลงด้านหน้านะคะเป็นชายโพสก้มศีรษะลง ค่ะผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะโค้งหลังขึ้นมาหายใจเข้าค่ะเหยียดแขนขึ้น หายใจออกยืดและก้ม โค้งหลังขึ้นมาค่ะหายใจเข้า และหายใจออก หลังสุดท้ายค่ะหายใจเข้ายกแขนขึ้น คลายมือลงหายใจออกนะคะเปลี่ยนเป็นกระดกส้นเท้า นะคะตรงนี้ห้ามไม่ต้องใช้หมอนแล้วนะคะเก็บขาเข้ามาให้ขนานกันนะคะจิกปลายเท้าไว้นะคะเมื่อกี้เรายืดส่วนด้านบนตรงนี้ตอนนี้เราจะตรงข้ามนะคะกระดกส้นเท้าไว้เอามือแตะที่ก้น หายใจเข้าให้ดันก้น ให้อยู่แนวเดียวกับหัวเข่า ยืดอกยืดซี่โครงแหงนหน้าขึ้นหายใจออก ค่ะหายใจเข้าเก็บหน้าท้องมา วางก้นลง หายใจออกเหยียดแขนและก้มศีรษะลง โค้งหลังขึ้นนะคะมือแตะก้นหายใจเข้า หายใจออกแหงนหน้า หายใจเข้าค่ะ กดก้นลงนะคะเหยียดแขนไปด้านหน้าและก้มศีรษะลง รอบสุดท้ายโค้งหลังขึ้นมือแตะก้นผลักไปด้านหน้า ยืดหน้าท้องนะคะ ค่ะจากนั้นทิ้งก้นลงเหยียดแขนก้มศีรษะ ช้าๆค่ะกลับมาวางมือที่พื้นนะคะตั้งเข่าท่าแมวนะคะปลายเท้าวางราบหลังตรงหายใจเข้าลดหลังลงนะคะให้เหมือนตัวยูมองตรง หายใจออกค่ะ โก่งหลังขึ้นก้มศีรษะ หายใจเข้ากดหลังลงและมองตรง หายใจออกโค้งหลังขึ้นช้าๆก้มศีรษะลง หายใจเข้ากดหลังลงมองตรง และหายใจออกช้าๆ หายใจเข้ากดหลังลงมองตรง และหายใจออกช้าๆโก่งหลังขึ้น และคลาย ค่ะ จากนั้นเหยียดขาข้างขวาออกด้านข้างกดปลายเท้าลงนะคะ ค่ะ หายใจเข้ายกแขนข้างซ้ายขึ้น หายใจออกเอาแขนซ้ายสอดไป และวางไหล่ลง ศีรษะวางพื้น หายใจเข้าเหยียดแขนข้างขวาขึ้น หายใจออกเราค่อยๆเปิดไหล่ขวาออกไป ค่ะ หายใจเข้าลดมือลง หายใจออกผลักขึ้นมา แล้วยกแขนข้างซ้ายขึ้นมา ค่ะ จากนั้น เอามือซ้ายแตะก้นนะคะ ยกแขนข้างขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกผลักสะโพกไปข้างหน้า เหยียดแขนไปทางด้านหลัง ค่ะ หายใจเข้ากางแขนออกมา หายใจออกยืดไปด้านขวา แล้วเหยียดแขนข้างซ้าย ค่ะ หายใจเข้าลดแขนซ้าย หายใจออก เหยียดแขนขวาพยายามผลักสะโพกมาข้างหน้า หายใจเข้าขึ้น หายใจออก หายใจเข้าขึ้นค่ะ เอามือซ้าย แตะที่ก้นหรือวางที่ส้นเท้านะคะ เหยียดแขนขวา นะคะ ไปทางด้านหลัง ค่ะ หมุนกลับมา ลดมือซ้ายวางพื้นยกขาขวาขึ้น พยายามให้ก้นอยู่ที่เข่านะคะ หายใจออกพยายามยกขาข้างขวาให้สูงขึ้น มากที่สุดเก็บหน้าท้องเกร็งก้นเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นลดมือลงวางที่พื้นนะคะ ดึงกลับไปนะคะ เป็นแพลงค์ หายใจออก downward ค่ะ กดส้นเท้า และก้มศีรษะลง แพลงค์ หายใจเข้า ให้หัวไหล่อยู่พอดีข้อมือ ออกค่ะ กดส้นเท้าและก้ม หายใจเข้า และออก ค่ะ แล้วก็วางหัวเข่าลงที่พื้น โค้งหลังค่ะ ก้มศีรษะลง ค่ะ จากนั้นยกตัวขึ้นมา เอามือแตะที่ก้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกแหงนหน้าขึ้น ค่ะ แล้วก็กลับมา วางมือลงที่พื้นนะคะ ลักษณะนี้ ถอยขาซ้ายไปข้างหลังค่ะ เข่าขวาอยู่พอดีกับก้นเลย หายใจเข้ายกแขนข้างขวาขึ้น หายใจออกสอดแขนข้างขวาใต้ไหล่ซ้ายวางไหล่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ เหยียดแขนข้างซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกเปิดไหล่ซ้าย ค่ะ ลดมือลงวาง ผลักขึ้น ค่ะ ยกแขนขวา ค่ะ จากนั้นยกตัวขึ้นมา เอามือขวาแตะที่ก้นนะคะ แล้วก็เหยียดแขนซ้าย ผลักสะโพกไปข้างหน้า ค่ะ หมุนกลับมาค่ะ กางแขนหายใจเข้า ยืดไปทางซ้าย ลดมือซ้ายแล้วเหยียดแขนข้างขวา หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลดมือขวา และเหยียดแขนข้างซ้าย พยายามผลักก้น มาทางด้านหน้านะคะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออก หายใจเข้าค่ะ เอามือแตะก้น หรือเอามือวางที่ส้นเท้านะคะ ค่อยๆเหยียดแขนข้างซ้าย ค่ะ หายใจเข้าขึ้น วางมือขวา และยกขาซ้ายขึ้นนะคะ พยายามดันก้น มาทางหัวเข่านะคะ ลักษณะนี้ ยกขาซ้ายให้สูงขึ้นเกร็งไว้นะคะ ขมวท้อง ลดมือซ้าย ลดขาซ้ายค่ะ พลิกตัวนะคะ เป็นแพลง downward ค่ะ หายใจออกกดส้นเท้าและก้มศีรษะลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ และก็ค่อยๆวางเข่าลง โค้งหลังค่ะ เป็นชายโพสก้มศีรษะลง ผ่อนคลายฝ่ามือนะคะ โดยการหมุน